ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอหาเรื่องยังไงอันฮิรันระห่ำทุ่ม ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีให้กับโอซิเมนคนนี้คนเดียวเลยนะ เมื่องานนี้นักของทางฝั่งอันฮิรันเตรียมที่จะเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลนะฮะที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาลให้กับทางด้านของวิกเตอร์โอซิเมนเพื่อจะล่อใจเขาในการจะให้ย้ายมาจากทางด้านของนาโปลีตามการรายงานจากทางด้านของสื่อตุรกีโดยตามที่อัลเฟรโดเปดุตรานะฮะนักข่าวของฟุตบอลอิตาเลียนระบุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าโอซิเมนเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอค่าแรงมหาศาล สามสิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาลสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่อันฮิรันตกลงใช้เงื่อนไขในการฉีกสัญญาของเขาซึ่งมีมูลค่าจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเนื่องจากว่านาโปลีนั้น ไม่พร้อมที่จะลดค่าตัวของเขาจากราคาในครั้งนี้นั้นในตอนนี้มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเนื่องจากว่าอันฮิรันเองนั้นต้องการจะให้กองหน้ารายนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแม้ว่าเส้นตายจะผ่านไปแล้วแต่ว่าทีมของซิโมเน่อิซากิเองก็ยังคงพยายามที่จะล่าตัวและคว้าตัวโอซิเมนมาในช่วงซัมเมอร์และก็เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถโน้มน้าวใจนักเตะในครั้งนี้ได้โดยยากิสชันบุญซุนโกกุลนะฮะนักข่าวตุรกีระบุข่าวและข้อเสนอล่าสุดสำหรับดาวเตะทีมชาติไนจีเรียที่มีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาลโดยนาโปลีเองต้องการจะให้เขา ออกจากทางด้านของทีมหลังจากที่ปล่อยยืมตัวเขาไปยังทางด้านของกาลาตาสลายแต่ว่าทีมอย่างอาร์เซนอลแมนยูและก็เชลซีกำลังมองไปที่เป้าหมายอื่นในครั้งนี้แทนซะมากกว่านะจูเวนตุสยังคงสนใจแต่ว่านาโปลีจะขายโอซิเมนให้พวกเขาเป็นทางเลือกสุดท้ายเท่านั้นเพราะว่าไม่ต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับคู่แข่งเซเรียอาโดยตรงในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอันฮิรานจะทางด้านของได้วิกเตอร์แทนที่แมนยูหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารันยังไงแชกีเผยตั้งเป้าใส่สีเสื้อเรือล้างแค้นผีซะอย่างนั้นเมื่องานนี้ไม่รู้ว่าไปยึดติดอะไรกันมารยานชากีเพลย์เมเกอร์ใหม่ถอดด้ามป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยินดีที่จะได้โอกาสในการล้างแค้นแมนยูหลังจากความพ่ายแพ้ของมริยงอดีตต้นสังกัดในศึกยูโรปาลีก ดาวเตะชาวฝรั่งเศสแล้วก็อดีตสโมสรอย่างมริยงนะฮะต้องตกรอบก่อนรองชนะเลิศอย่างสุดดราม่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อเดือนเมษายนหลังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ที่อุตส่าห์นำไปถึง สี่ต่อสอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษในครั้งนี้โดยในเกมนัดที่สองที่จบลงด้วยความดราม่าแมนยูทำไปถึงสามประตูรวมถึงสองประตูในช่วงนาทีสุดท้ายทำให้พวกเขานั้นคว้าชัยไป ห้าต่อสี่ ในค่ำคืนนั้นและสกอร์รวมก็คือ เจ็ดต่อหก ในครั้งนี้แชกีเองก็ทำประตูได้ทั้งสองนัดและก็มีวิดีโอของเขาที่ฉลองการยิงประตูอันทรงพลังใส่แมนยูด้วยการจับเป้า ต่อหน้าแฟนแบนแฟนบอลเจ้าบ้านในครั้งนี้ซึ่งดาวเตะในวัยสิบเอ็ดปีรายนี้ซึ่งย้ายจากทางด้านของลียงมายังแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในราคา สามสิบจุดสี่ห้า ล้านปอนด์หัวเราะเลยนะฮะเมื่อถูกถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ว่าสารภาพเลยว่าเขาเองนั้นเล็งเป้าไปที่แมนยูอีกครั้งเมื่อฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้นผมเองก็ไม่ชอบเลยเหมือนกันนะแมนยูเนี่ยเอาชนะลียงได้เพราะผมคือลียงแชกีได้กล่าวตอนนี้ผมกำลังรอให้เกมมาถึงเพื่อจะฆ่าพวกเขาอีกครั้งผมมาที่นี่เพื่อชนะทุกเกมแชกีและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รู้กันว่าพวกเขาจะต้องพบผมแมนยูเมื่อไหร่ดีนะโดยโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไงจะถูกประกาศในวันพุธนี้เดี๋ยวได้รู้กันเขาบอกไว้เช่นนี้นะครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ฮารยานแชกีแค้นฝังหุ่นซะงั้นดันไปเลือกแมนซิตี้มากกว่าแมนยูนั้นก็โชคดีก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงการ์นาโชปรารถนาเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ทางด้านของอาริอันโดกานาโชนะฮะตัดสินใจแล้วว่าเขาเองต้องการที่จะเล่นให้กับฟุตบอลในลีกไหนสำหรับฤดูกาลหน้าขณะที่เขายังคงมองหาการย้ายออกจากทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้ โดยปีกชาวอาร์เจนตินานั้นเตรียมที่จะออกจากทางด้านของทีมหลังถูกที่ drop นะฮะจากตัวจริงในเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศที่แพ้สเปอร์เมื่อช่วงเดือนที่แล้วต่อมาการนาโชเองก็ได้ประณามนะฮะฤดูกาลของแมนยูบอกว่าโคตรจะห่วยในขณะที่เอเจนต์ของเขาอ้างว่าเขาถูกบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมโยนความผิดให้ในครั้งนี้ซึ่งเดลี่เมลก็ได้เปิดเผยเมื่อเดือนก่อนว่าอาโมริมเองนั้นตอบสนองต่อความคิดเห็นของการนาโชโดยบอกให้เขาเนี่ยหาสโมสรใหม่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมที่สนามซ้อมของแมนยูในครั้งนี้ ไม่มีการขาดความสนใจในตัวของการนาโชแต่ว่าเขาเองนั้นไม่น่าจะออกจากทีมไปในราคาถูกเนื่องจากว่าแมนยูเองนั้นตั้งค่าหัวดาวเตะไว้สิบปีรายนี้เอาไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์โดยเงินก้อนนี้ทำให้เลเวอร์คูเซ่นลังเลนะฮะขณะที่ตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่านั่นอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับการนาโชซึ่งกำลังมองหาโอกาสที่จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ต่อไปโดยการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็เปิดเผยว่าลำดับความสำคัญของการนาโชคือการอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อโดยเดลี่เมลเข้าใจดีว่าเชลซี อาร์เซนอลมิราและก็สเปอร์ต่างจับตาดูปีกรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยนาโปลีเองก็สนใจเขาเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าเขาเนี่ยพวกเขาเนี่ยมุ่งหวังที่จะสร้างผลงานหลังจากที่คว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการนาโชถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่แมนยูเองนั้นจะขายได้ในช่วงเสมอนี้เมื่อพิจารณาจากอายุของเขาในขณะที่เขายังคงเหลือสัญญาอีกสามปีอาโมริมเองต้องการจะยกเครื่องทีมครั้งใหญ่โดยผู้เล่นอย่างมาคาร์ แรชฟอร์ด แอนโทนีและก็เจดอนซานโชไม่อยู่ในแผนของเขาในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูลุ้นฟัน เก้าสิบ ล้านปอนด์กูรูชี้ขายสี่แข้งส่วนเกินช่วยทีมโกยเงินลดภาระค่าเหนื่อยนะ โดยแมนยูเองจะทำเงินเข้าคลังนะฮะสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์หากที่จะปล่อยสี่แข้งส่วนเกินออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกูรูด้านการเงินชี้ชัดทั้งแรดฟอร์ดและก็ซานโช การ์นาโชและก็แอนโทนีคือดีลที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อีกด้วยในครั้งนี้ โดยแมนยูเองอยู่ในระหว่างการเสริมทัพเพื่อจะกลับมาไล่ล่าความสำเร็จในช่วงซีซั่นหน้าหลังจากที่โรเบนอาโมริมพาทีมจบอันดับที่ สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกและก็ไม่ได้สิทธิ์ลงเล่นในถ้วยยุโรปเลยแม้แต่รายการเดียวในครั้งนี้แม้ว่าจะมีผลงานตกต่ำดำดิ่งแต่ผีแดงเองก็จ่ายตลาดได้สมใจอยากแล้วกับหนึ่งเป้าหมายโดยมาติอุสคุนยากองหน้าทีมชาติบราซิลของสโมสรวูฟจบประกาศย้ายมาค้าแข่งกับทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าฉีกสัญญาประมาณ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทในครั้งนี้ โดยนอกจากจะพยายามคว้าตัวนักเตะหน้าใหม่แล้วอามาริมก็มีแผนขายพ่อค้าแข้งของทีมที่ไม่อยู่ในแผนของเขาทิ้งหลายรายโดยจำนวนนี้สเตฟานเบอร์สันอดีตที่ปรึกษาด้านการเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองเปิดเผยว่าผีแดงนั้นมีโอกาสฟันเงินเข้าทีมได้มากถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์กับการปล่อยมาครับแรชฟอร์ด จดอนซานโช กาเซมิโร่ และก็แอนโทนี มันจะทำให้แมนยูได้เงินอย่างมหาศาลหากพวกเขาเองปล่อยซานโช แอนโทนี กาเซมิโร่ และก็แรชฟอร์ดออกไปได้ เบอร์สันได้เอ่ยกับฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อ สิบห้า มิถุนายน นักเตะเหล่านี้ก็ไม่ได้เล่นมากมายนัก กาเซมิโร่อยู่ในช่วงปลายทางแล้ว จากอายุของเขา หากว่าพวกเขาโละนักเตะเหล่านี้ได้ มันอาจจะเป็นเงินรวมกันมากถึง แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์ ไม่เพียงเท่านั้น แต่มันยังเป็นการลดบิลรายจ่ายได้อย่างมหาศาลมากมายอีกด้วย กับนักเตะทั้งสี่ราย ดังนั้นหากว่าพวกเขาเนี่ยปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากประตูได้นะฮะ สถานการณ์ทางการเงินของสโมสรจะได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในครั้งนี้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนอกจากสี่นักเตะที่ว่าแล้วอาโมริมก็ถูกแฉว่าพร้อมจะขายขุนพลรายอื่นๆทิ้งเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอาเดอันโดกานาโช คอบบี้เมนู ราซุสฮอยรุน และก็โจชัวเซอร์ซีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ แมนยูจะได้เงินกลับมาเพื่อจะซื้อนักเตะเพิ่มเติมได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ